ไปใกล้แต่ไกลไง
เราเขาไปไกลอ่ะแต่มันไกลอ่ะน้ำไม่มีกินก็หันหาแบกน้ำมาไป
ไปมาก็ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมา
โอ้เดินเดินป่านี่นะครับอืม
ลงกลับมาหาน้ำอีกเหมือนทางเก่าอ่ะใช่ไหม
ทีนี้ย้อนลงมาปีนขึ้นใหม่หมดแรงเลย
โอ้ ต้องเดินตาม
ตามเทือก
น้ำมันนะครับ
ยอดคลองยม
เขา
ครับ
ตามเทือกเขาแล้วแต่เรามันมียอดของ
มันจะเป็นเหลี่ยมเหมือนลูกเฟืองเลยเหมือนไอ้
ครับ
บางทียอดคลองบางทีมันก็มีน้ำไหลออกจากเขาใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องอาศัยกินน้ำอย่างนั้น
มันจะเป็นศพยอดคลองเป็นศพ
อืม
อย่าง
อืม
ปากแหลม
เงี้ยมันลงเป็นร่องอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เป็นร่องอย่างเราก็เดินหัวคลองอย่างเงี้ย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 
เดี่ยงไปเดี่ยงมาเหมือนช้างเดินอ่ะ
ข้ามไปเรื่อยๆแล้วว่า
ต้องไปแบบช้าง
เดินเดินหัวคลองเลยนะต้นคลองเลยนะ
เดินแบบ เดินแบบไม่อดน้ำอ่ะเราอ่ะ
เฮ้ยปูครับต้องไปแบบสร้างนะปู
อืม
ไปแบบกระทิงมาได้
รอยช้างรอยสัตว์รอยกระทิงมั่งรอยช้างมั่งใช่ไหม
ต้องเดินตามรอยที่
รอยช้างเขาไป
โอ้
อย่างนี้แล้วก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ไปอย่างนี้ก็มีใช่ไหมกลับคืนมาอย่างเงี้ยแต่ก็ที่นี่มันก็ต้องไปหน้าช้างใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็กัดมาอีกใช่ไหมก็ตีขึ้นไปจนถึงยอดเขาอ่ะ
ครับ
แต่ถ้ากระทิงไม่ใช่อย่างนั้นนะตรง
อืม อืม
เดินตามรอยมากไม่ได้
พอถึงยอดเขาปุ๊บใช่ไหม เราก็ พลิกลงก็ต้องไปตามยอดคลองอีก เราก็ค่อยเสลี่ยงลงใช่ไหม
ครับ
เสลี่ยงลงไปตามยอดเขากว่าจะถึงดินราบอ่ะ
ครับ
เราก็ไปตามยอดคลองยอดน้ำเหมือนกันทางนู้นน่ะ
เหมือนฮอก่อนจะลงก็ต้องร่อน
ถ้าเดินนี่เราเดินตามรอยช้างดีกว่ารอยกระทิง
ดีกว่ากันลอยกระทิงมาก
โอ้ต้องใช้วิธีนี้เพราะช้างตัวมันใหญ่มันหนักอะเนาะมันต้องไป
เพราะว่ากระทิง เอ๊ะไม่ใช่หรอกพ่อชัยบางที
ต้องมีทางไปนะครับ
นิสัยกระทิงเนี่ยเขาหนีพวกเสือพวกอะไรหนีความปลอดภัยเนี่ยเขาจะเอาไปที่ยากๆกำลังเขาดี
อืม
แต่ช้างเนี่ยมันไม่ได้กลัวนะ
<laughs> มันใหญ่กว่า <laughs> ถ้าอยู่รวมฝูงแล้วไม่กลัวใครแล้ว
ตัว ใช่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 เขาก็เจ้าป่าเหมือนกันนะ
ช่างเขาช่างเขานะ
<laughs> ครับ
ช่างเขาไม่ใช่จะไปตรงนะ
ครับ
ช่างเขาจะไปเป็นฝูงจะเดินตามตูดกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
เขาจะทำถนนของเขาไปสมมุติมี5 ตัวเขาก็เดินตามตูดกันไป
อืม
ทางมันก็เตียนทีนี้
ครับ
เราก็ค่อยเดินลงไปตามคลองช้างคลองช้างช้างเขาไม่หนีจากน้ำหรอก
โอ้ยเนอะเพราะเขาจะใช้น้ำเยอะอะนะแต่ตัวใหญ่อะต้องกินน้ำเยอะ
ช้างโยธาก็จะทำทางนะดึ
ต้องอาศัย
<laughs>
งผ่านนะทางเดินมัน
ช้างนี่เขาดีมาก
อืม อืมครับ
เขาจะทำคนถึงคนจะหลงป่าคนหลงป่านะคนไม่รู้ภาษาบัวฉะนั้น
อืม
ถ้าคนเดินหลงป่าเนี่ยอยู่ในเขตเขาอย่างเงี้ย ลงไปเถอะไปตามคลองน้ำคลองไหนมันก็คลองเล็กก็ลงได้
โอ้มันก็ จะพาเราออกได้นะ
จะพาเราออกไปคลองน้อยก็เบิดคลองน้อยก็ลงคลองใหญ่ก็ตามคลองใหญ่ไปเถอะคลองใหญ่ออกไปอีกมีคลองใหญ่ไปอีกใช่ไหม
เนี่ยมันก็ใหญ่ไปเรื่อยนะ
มันก็ใหญ่ไปเรื่อยมันก็มาน้ำไหลรวมมาใช่ไหม
ครับ
พอตามคลองใหญ่ไปคลองใหญ่ไปก็มันก็ต้องมีหมู่บ้าน
อืม
คนนะ
น้ำออกไหลแล้ว
แล้วสมัยที่หลวงปู่พ่ออยู่ไอ้เขาควายมันจะเป็นลักษณะนี้ไหมครับ
ภูเขาควายเนี่ยเขามีแต่แม่น้ำใหญ่ๆ
โอ้มีแต่ไม้
น้ำเล็กเขาก็มี
ครับ
เหมือนเราละ มันก็มีน้ำงึมมันก็มีน้ำยอดขุน ห้วยสัง ก็ลงไปทางขุน นู่นไปทางลงไปทางทิศตะวันออกก็มันมีคลองลงคลองสายไหลแรง
แล้วครับอ๋อ
อย่างเงี้ย มันก็มีคลองเล็กคลองน้อยเหมือนกัน
แล้วสภาพป่าเหมือนกับของเราไหมครับ
ของเขาอะมันสภาพป่าดีกว่าเราสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้เรายังไม่รู้มันก็ห่างมาตั้ง50
โอ้ย
โอ้อย่างนี้มันมีบอลคาสิโน
40 50 ปีแล้วอ่ะ
50 ปีแล้วนะครับ
ขึ้นไปหลวงปู่ หลวงปู่ครับ
ฮะ
ภูเขาควายมีบอลคาสิโนขึ้นไปทุกคน
ภูเขาควายเนี่ยของเขามันหลายชั้นแต่ละชั้นเนี่ยดินราบเขามันเยอะ
โอ้ ครับ
ของเขาอ่ะ
ครับ
ถ้าชั้นสุดท้ายจริงๆเนี่ยของเขามันก็เป็นป่าไม้ดิบดินราบฟื้นของเขาป่าดงดิบ
โอ้เป็นป่าดงดิบเหมือนกัน
ป่าดิบแต่ทางล่างเขาไม่มีหญ้าเหมือนเราดอก
อืม
ก็ที่นี่ผ่านไปเขาจะมีบึง มีหนองใหญ่บึงใหญ่อย่างที่ คล้ายๆบึงบรเพชรอย่างเงี้ยของเขาอ่ะ
โอ้เหมือนกับบึงบรเพชรเนี่ยครับ
มีทุ่ง
อืม
เป็นทุ่งก็มีบึงมีดงอ้อม
ครับ
ดงล้อมรอบไปหมด พอไปนอนอยู่ใกล้บึงใกล้หนองนี่ไม่ได้หรอกแต่ก่อนน่ะ
มันเป็นอะไรล่ะ
เอา จระเข้มากินงูเหลี่ยมมากินนะ
โอ้จะ เข้ามาหาเหยื่อหาอาหารเลยอะนะ
เสีย
อืม
สร้างละเยอะนะของเขาได้แต่สมัยก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะไปที่สัตว์เยอะๆพระจะไม่ได้หลับได้นอนมันสนุกปฏิบัติใช่ไหม
โอ้ โอ้โหครับ
แต่สมัยจุเบอร์เนี่ยเขาไม่เข้าใจอย่างนั้น
โอ้ครับ
ไปให้ลำบากทำไม
เขาว่าไปให้ลำบากทำไม
ที่ไหน อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้
คือการที่ไปอยู่ป่าเนี่ยดัดนิสัยคือความขี้เกียจความหยับความหลับความนอนเยอะ
เออ ต้องตื่นตัวตลอดเวลา
ต้องมีความสะดุ้งอยู่ตลอด
ครับ
นะเพิ่นหาอย่างนั้น
อืมอืมสมัยก่อน
ถ้าอย่างนั้นเพิ่นไม่ได้ดอก พระอรหันต์สมัยพระอรหันต์สมัยพระพุทธเจ้าก็ต้องการอย่างนั้น
โอ้ครับ
ถ้า
ต้องให้รู้สึกตัวตลอด
มวยไม่มีเวลาที่จะนอนมาก
อืม อืม
กลางวันเท่านั้นเองจะมานอน
ครับ
กลางคืนเนี่ย จะมีความเพียรอยู่ตลอดกลางวันก็มีความเพียรส่วนน้อย
อืม
คือมีความเพียรส่วนน้อยคืออะไรกลางวันนะ ก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนใช่ไหม
ครับ
ก็นอนก็นิดๆหน่อยๆกลางวัน
ครับ
กลางคืนก็นอนไม่แทบจะไม่ได้นอน
อืมอืม
กลางวันระวังตัวง่ายกว่าเขานะมันเห็นได้ไกล
กลางวันเนี่ยคือลงไปที่จะได้เดินก็คือตอนลงไป หาเก็บผักเก็บหญ้าไปตามนั้นแหละ
ครับ
ขุดมันขุด อันนไปอันนี้ไปหาพอได้มาฉัน ไว้เท่านั้นเอง
อืม
กลางคืนนี่มัน มันจะไปที่ไหนก็ไปไม่ได้ไม่ค่อยได้หลับได้นอนช้างมันเยอะเสียมันเยอะอะ
เออ เอองูเหลือมมีอีก
งูเหลี่ยมเยอะต้นตัวเท่าต้นสักนี่ก็บีอะเนี่ย
โอ้เท่าต้นสักเลยเหรอครับ
ขนาดกินกันนะ สู้กันกับงูจงอางเนี่ยพ่อก็เคยเห็นนะ
กินสร้างน้อยได้ไหมหลวง
ครับ
ปู่ครับ
ฮะ
กินสร้างน้อยได้ไหมครับ
กินสร้างได้เลยนะสร้างหน่อยนะ
โอ้ขนาดตัวมันใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
มันได้นะ
อืม
ถ้าตัวเท่านี้รัดช้างตายนะเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่
ครับ
ปีนั้นผมมากับปู่ที่แรกมันรัดขาช้าง รอยช้างเหี่ยมันหลังหักหมดเลย
เออ
ปู่ว่าเกเรปู่ว่าเงี้ยตัวเล็กๆก็จะไปรัดเขา
เออ เออ
เท่านี้ละ
ตัวเท่าคนขาเนี่ย
ตัวเท่านี้ละเนี่ย
อ๋อตัวเท่า
เพิ่นไปรัดช้างมั้ง
ไอ้ไม้ไผ่เนี่ยนะ
ไปรัดลูกช้าง
เออ
แม่เขาเอาตายเลย
ไปรัดช้างมั้งเขาซากเขาทืบเอาไว้
หลังหักไปไม่เป็นโยม
เออ
ไปไม่เป็น
เออ
ง่วงเงียง
ตายเลยเนา
ปู่ก็เทศบอกว่าแน่ๆเกเรปู่ว่า
อืม เออ
บอกว่า
จำได้เลยมาครั้งแรกเลยมากับปู่
นอนที่ดอก เกเรที่เนี่ยที่ดอก
อืม
มันยังไม่
รอยเขาทืบเอาเนี่ยที่ดอก
บ้านตายดีที่ครับปู่ตอนปู่บอกนะครับ
นั่นแหละมันท่านตายดีดอก
ครับ
เกเรเนี่ย อวดอุตริตัวเองเนี่ยเกเรที่ดอก
โอ้งูเหลือมตัวนี้นะ
ปู่สอนงูเหลือมเนี่ยก็ฮะปู่สอนเพื่อกระแทกใส่พระด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่อย่างอื่นหรอก
เกเรเนี่ย
เพราะว่าพระนี่มีแต่เก่งๆทั้งนั้นน่ะ
อวดอุตรินั่นดอก
เออ
คิดว่าตัวเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือไงนั่นดอก
อืมใหญ่โตอะเนาะ จะกินเขาเลยอะ
ตอนนั้นพระก็ไม่ค่อยฟังปู่ด้วยนะแต่จะไป
เออ
ไม่เอาตามแนวปู่เท่าไหร่
เออ